มาทำปลานิลนึ่งแป๊ะซ๊ะกินกันค่ะ ทำกินเองง่ายๆที่บ้านค่ะ มาทำกันค่ะ ล้างปลาให้สะอาดด้วยเกลือค่ะ ทั้งข้างนอกทั้งใน โขลกพริกไทย ตะไคร้ กระเทียม โขลกให้ละเอียด เพื่อจะได้มาคลุกกับตัวปลา ดับกลิ่นคาว ใส่ ผงนัวนิดหน่อย รสดีนิดหน่อยค่ะ ใส่สมุนไพรที่เราโขลกไว้เมื่อกี้มาคลุกกับตัวปลาให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ แล้วก็ค่อยนำมานึ่ง เพิ่มรสชาติด้วยสมุนไพร ทำให้อร่อยขึ้นค่ะ น้ำเดือดแล้ว ลอง ด้วยตะไคร้ดับกลิ่นคาว นำปลาที่เราหมักไว้ลงไปนึ่ง นึ่งประมาณ 15-20 นาที น้ำต้องเดือดก่อนที่จะนึ่ง ระหว่างรอปลาสุกมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ
ต้มน้ำมะขามเปียก มะขามเปียกกรองเอาแต่น้ำ ใส่น้ำตาล มะพร้าวลงไปประมาณ1ช้อนแกงนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ1ช้อนแกงเหมือนกัน ใส่ถั่วตัดลงไป โอ้ไม่อยากลงเลย ประมาณ2แผ่นนะคะ เคี่ยวไว้สักครู่ เติมเกลือปลายช้อน น้ำปลาประมาณ2ช้อนแกงค่ะ เคี่ยวไว้จนข้น เคี่ยวได้ที่แล้ว เหนียวนิดหน่อย ปิดแก๊สค่ะ ปล่อยไว้ให้อุ่นนิดนึงค่ะ ระบายความร้อน ใส่ถั่วลิสงคั่วบดสุกลงไปค่ะ พริกป่นค่ะ เผ็ดตามชอบนะคะ ถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ ชิมรสตามชอบ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบนะคะ หอมเจียวค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มแป๊ะซ๊ะ อร่อยค่ะ
ปลาสุกแล้ว ลงมือกินได้ อร่อยมาก